พระพุทธสายญาติ ชะตาเลียว พระหน้าหวาน พุทธสายญาติชะตาเลียว เป็นปูชนียสถานศักดิ์สิทธิ์อันดับสองของเมืองซาอุดี รองจากพระมหาธาตุมุเต่า และเป็นพระพุทธสายญาติที่มีความยาวหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดฟุตสูงห้าสิบฟุตสร้างโดยพระเจ้า เมงกติปะพศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด ในสมัยมอญเรืองอำนาจ มีพุทธลักษณะ งดงาม โดยจะวางพระบาทเหลื่อมพระบาทต่างจากพระพุทธสายญาติของไทยที่โยมวางพระบาทเสมอกันเล่าขานกันว่าเป็นพระรูปสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคืนก่อนดับขันธ์ปรินิพพาน ด้านหลังพระองค์มีการภาพวาดเล่าขานตำนานว่ามีพระราชาองค์หนึ่ง ไม่ศรัทธาพุทธศาสนาทรงลุ่มหลงบูชายักษ์ตนหนึ่ง ขนาดปั้นรูปไว้กราบไหว้วันหนึ่งขณะที่พระราชาเสด็จประพาส ป่าพร้อมพระโอรส และพระโอรสไปพบสาวบ้านกำลังอาบน้ำอยู่ ในลำธารก็เกิดความหลงรักถึงกับพากลับเข้าวังแต่สาวเจ้าอัญเชิญพระพุทธรูปไปบูชาในวังด้วยทำให้พระ ราชาเกลียวมากถึงขั้น สั่งให้ทหารจับพระโอรสและคนรักษามัดรวมกันเพื่อจะประหารแต่ชาวบ้านได้ตั้งจิตอธิษฐาน ว่า ถ้าพระเจ้ามีจริงก็ขอให้นางแคล้วคลาดปรากฏว่าเชือกขาดโดยพลันขณะที่รูปปั้นยักษ์แตกกระจายพระราชาก็ถึงกับทรงหันกลับมานับถือพุทธศาสนา และขอไถ่บาปด้วยการสร้างพระพุทธสายญาติเป็นเครื่องเตือนสติ หลังจากที่พระเจ้าลองพญา ทรงปราบมอญราบคาบ เมืองหงสาวดีก็ถูกทิ้งร้างพระพุทธสายญาติไม่ได้รับการ ดูแลจนกลายเป็นกองอิฐกองจมอยู่ในโคกคลืน ดินจนถึงปีพศสองสี่สองสี่เมื่ออังกฤษสร้างทางรถไฟสายพม่าจึงขุดพบพระนอนองค์นี้จากนั้นปีพศ สองสี่เก้าหนึ่งหลังจากพม่าได้รับเอกราชได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างจริงจังและได้ทาสีและปิดทองลงชาติใหม่อย่างที่เห็นในปัจจุบัน